ตื่นนักโมพุธทธิยะตื่นฟังทางนี้ภัยจากพรบอันตรายของอิสลามสามฉบับได้เกิดขึ้นที่ประเทศไทยเมืองพุทธของเราและภัยชนิดนี้ตายอย่ากผิบมันยังเหลืออีกฉบับหนึ่งคือฉบับที่สี่นั่นคือพรบชาริยะ หรือกฎหมายชาลีอะที่ต้องให้ใช้กับชาวอิสลามบนแผ่นดินนี้เท่านั้นท่านผู้ชมครับนบโมพุทธายะตื่นตื่นตื่นชาวไทยพุทธเราได้โปรดตื่นจากหลับไหลแล้วตรวจเช็คดูบัตรประชาชนของท่านว่าบัตรประชาชนของท่านได้ระบุคำว่านับถือาศาสนาพุทธหรือไม่ถ้าไม่มีระบุไว้ก็แสดงว่าผิดปกติต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลอย่างแน่นอน ให้ตั้งข้อสงสัยเอาไว้ได้เลยเห็นไหมครับท่านลองจับบัตรประชาชนของท่านซิแล้วท่านดูซิว่าเขาระบุว่าท่านนับถือศาสนาอะไรหรือเปล่าเอาละนะช้าๆช้าๆมันมีอะไรบางอย่างต้องคิดแล้วพรบอันตรายของอิสลามสมฉบับที่ผ่านมาหนึ่งพรบพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัตปีพศ .2524 เปิดประตูบาแรกออกโดยพลเอกเปรมติลสูรานนท์ตอนนี้อยู่ก้นนรกแล้วสองพอรบรพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามปีพศ .2540 ออกโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธอยู่ภายใต้อิทธิพลขององค์คมนตรีที่ตายไปแล้วนี่พลเอกชวลิตยงใจยุทธตอนนั้นใช่ ออกในสมัยรัฐบาลของท่านแต่มันมีพลังงานเงาบางอย่างที่ควบคุมในคําสั่งและในการออกนั้นอยู่ผมรู้ท่านพลเอกชลิตท่านก็ตอบได้เพราะท่านยังไม่ตายแต่คนคนนั้นตายไปแล้วและก็กําลังชดใช้กรรมอยู่อย่างแสนสาหัสตายแล้วเกิดหลายร้อยชาติพวกเราก็คงจะต้องยังไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนกันแล้ว ฉบับที่3พลบรบพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัตปีพศ2559มูลค่ามหาศาลหลายพันล้านหมื่นล้านที่คนไทยบนแผ่นดินนี้เสียประโยชน์จากพลบรบฉบับนี้ออกโดยพลเอกประยุทธ์จัน์โอชาเต็มแม็ก จัดไปเต็มเลยและเนี่คือสัญญาณบ่งบอกถึงความหายนะของชาวพุทธเราถ้าหากชาวพุทธเรายังไม่ตื่นเตือนเตือนโอมนะโมพุทธายะถ้ายังไม่ตื่นจากหลับไหลความวิบัติความชิบหายจะเกิดขึ้นแก่ชาวไทยพุทธเราอย่างแน่นอนเมื่อตื่นรู้แล้วตื่นจากหลับไหลแล้วก็รีบ,ร,บรีบช่วยกระดมสมองระดมกําลังมาช่วยกันปกป้อง พระพุทธศาสนาโดยด่วนก่อนที่จะเป็นดังกุงุงนาลันทาหรือสมจังหวัดชายแดนภาคใต้บ้านเราตื่นได้แล้วเพราะอะไรตามมาให้ท่านมาู้้ความจริงบางอย่างของกฎหมายชารีอะสิ่งที่ชาพุทธต้องรู้เพราะว่าพรบรถ้ากฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้ในแผ่นดินนี้ ถ้าลองนึกดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นมันจะเกิดหายนะาหรือมันจะเกิดกิรยุกสงครามกามเมืองเชื่อว,ว่าเงาไม่ยอมเหยียบกันเลยคนเดือดร้อนกันเป็นล้านล้านเลยเชี่วแล้วตอนนั้นฮือนขึ้นมาในผมสงสารชาวอิสลามที่มีรู้ีหนุน่ยเน่กับแผนอนันแยบยนของพวกนี้นี่แหละไอ้พวกบ้าอำนาจนี่แหละที่แฝงเข้ามาเกาะอยู่ในระดับบริหารในศูนย์กลางแห่งอำนาจบนแผ่นดินนี้ และสร้างความแตกแยกให้กับพี่น้องชาวพุทธชาวอิสลามทั้งหลายเรารักกันเถอะครับแล้วก็มองดูปัญหาค,คไอ้ผู้มีอำนาจชาวพุทธเฮี้ยช่วงก็มีมีหมดนะทุกศาสนามีหมดแต่เราเข้าถึงในหัวใจของพระเจ้ากันหรือยังเราเข้าถึงในหัวใจของพระพุทธองค์กันหรือยังมาดูกฎหมายชาริอะสิ่งที่ชาวพุทธต้องรู้จะต้องอยู่ภายใต้จะต้องอยู่ภายใต้ กฎบุสลิมที่ใช้ชื่อว่าศาสนาอิสลาม